ให้ได้ว่าน้ำน้อยอยู่
กินมาไม่ได้เข้า
ที่เราสอน อยู่กระเป๋า
ซ้อนป่ะ
กินมา
เอาละ ไม่เฮ็ดถ้วยกระปุกน้อย
มันยังไม่สุกเลย
ฮะ
ยังไม่สุก
เอาซื้อไหมอันน่ะบัง
หรือเอาแบบนี้เลยบ่
เอาบังนี่บ่ เอาบังนี่บ่สิ
นอน
แน่แหละ
ยังไม่สุก
โอ้ คือว่ามันสุก มันสุกบ่สนุก
ใจบ่สุก สุกแห้ง สีขาวไปแห้ง สุกแล้ว
กินมันก็กินเลยจ้ะ
นี่เหรอ
นั่นนี่
จ้ะ
กูนั่งกินมาม่าชอดชอดอยู่
โอ้ ได้แซ่บเนาะ
มา มา มา
เอาก็หันหน้าไปคนไหม หันหน้าใส่กล้องนะ เออ
หมกปลาซิว
ชิมมันก็จางอยู่ ก็สิว่าจางอยู่
จางอยู่ แกงหัวปลี
แกงท้ายปี เฮ็ดหยัง เปิดกล้องเอาไว้ ไปรีดลังหมู่ โอ้ เท่านี้เลย
มาอะไร
โรยเลยข้างนอกจะโรย
ยังนี่
มาม่านี่
มาม่า ไข่กำกาดำ
เออพาไม้ไผ่ออกมามีเตรียมมาม่า
เดี๋ยวนี้ไม่ล่วงบ่มีแม่นเนาะ
อืม
บริษัทเขาไม่ได้ผลิตหรอก ไม้แถวนี้แหละหูมาอยู่ดอก ตัดเอาไป เพิ่มจุ่มน้ำโทมลากไปให้เขาเลย
ปลาซิว เออ กินแค่นั้นปลาซิว ไปต้ม
เสื้อไผ่
นักแบบ
งูเลย
อ้าว
ชิ้นหัวงูเออ
นิ่งบ่ อืม มันไม่ได้
เฮ้ยเราไปเฮ็ดใส่งูบ่งูตาแห้งบ่โอ้
งู
ยหาว่า
งัว เนื้องัว
เดี๋ยว
ไม่บ่
งู มันลำอยู่ว่า
กินกะคักเด้อกินกะคักเด้อหัวหน้าเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์อยู่เด้อ
มันจะใกล้
โอ้ยบ่อยากว่าพื้นหัวหน้าเพิ่น ถ่ายคอนเทนต์ก็มีเพิ่น ให้หมู่อยู่รับหน้าผู้เดียว
อิ่มดอก ก็อยู่ดอกมัน โอ้โห ยังนะ
เป็นไงบ้าง
ว่านะ
แกงต้นปี
เก็บหัวปีใส่อัน มันงัวบ่
อืมอืม
โอ้หาแนวต้มน้ำบ่นะ
อย่างนี้
ต้มน้ำกินต้มกิน
โอ้โหจำได้ไหม ไม่พอป่ะเฮ้ย
ว่าท่านกินอยู่
เนาะ น้ำ
น้ำบ่พอ ต้มน้ำก่อน
โอ้สองคนก็ประมาณเนาะ ไม่ใช่เขา
โอ้ย นี่เขาหิวน้ำบ่
โอ้เป็นงบนี่
มันคือบกขม
ไหน
นี่เด็ก
มัน
เอาครับผม น้ำ ดูดหนอนมั้ยเนาะ อะไรเนี่ย
แค่สักครู่
แค่กินแซ่บเลย คิดว่าเป็นปลาไม่ใช่เกลือเลย
หัวหยัง คักบ่ คุณนู
พอแล้วไปเก็บไว้ พอแล้ว
เป็นไง
พอแล้วไปเก็บไว้